สวัสดีค่ะ มาเดินทะเลมาเจอดอกไม้พี่น้อง เนี่ย ดอกอะไรไม่รู้ รถคู่ชีพของยายพรเนี่ยพี่น้อง ใครรู้จักเรื่องว่าดอกอะไรพี่น้อง ต้นอะไรเนี่ย ไม่รู้จัก สวยแท้ มาดูดอกไม้ด้วยกันได้ยายพรนะพี่น้องเด้อ ต้นอะไรเนี่ย ต้นใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ดอก น้อง ดอกอะไร ใครรู้เด้อ ทางบ้านนี้เขาเรียกอะไรแหละเด้อ ถ่ายให้ดูสวยๆ นะพี่น้อง ว้าย งามเลย ต้นยังใหญ่เลย นี่เขามีลูกเหมือนกล้วยเลยพี่น้องเนี่ย ออกลูกคือกล้วยเธอเลย แต่ว่าชี้ขึ้นฟ้า ต้นอะไรดูเนี่ย เว้ย เห็นไหม ดอกงามแท้ มีอะไรแปลกๆ ไปหยุดถ่ายดิพี่น้องเลย หญ้างามๆ หาเอาน้องควายมาเลี้ยงแท้ สวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ หญ้าเยอะนะ งามด้วย อันนี้เป็นสวนหย่อมน้อยๆ ข้างทะเลเด้อพี่น้อง สวนก็ ฝั่งนู้นก็คือทะเล ได้ยินเสียงคลื่นไหมพี่น้องเนี่ย ก็ไม่รู้ต้นอะไรเนาะ เอามาปลูก ใครรู้ก็บอกหน่อยนะ สวยแท้ เกี่ยวกับดอกไม้นี่ บางไม่รู้ดอกว่าบ้านเขาดอกอะไรเด้งเนี่ย ต้นอย่างใหญ่เลย ต้นไหน งาม ดอกสวยแท้ นี่ร่วงแล้วเหมือนกล้วยเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีขอบๆ สดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่สวนหย่อมนะ ยายพรมาถ่ายสวนหย่อม นู่นรถเก๋งยายพรอยู่นู่น รถเบนซ์ <laughs> ดอกก็สวยนะนี่ มีชบา ดอกชบา มาดูดอกชบาดิพี่น้อง เห็นไหม แหวกหาดอกชบา ว้าย ทำไมมาหลบอยู่ข้างในนี่ เจ้าชบาเอ้ย ว้าย งามแท้พี่น้อง ลบอยู่ในนี่อุ้ยกำลังจะออกดอกแล้วพี่น้องเยอะแยะเลยแต่ว่าเขากำลังออกอยู่ข้างใน นะ ชมทะเลแล้วมาชมดอกไม้กันนะพี่น้อง สดชื่น ตอนนี้ยิ่งค่ำยิ่งมีคนมาเยอะเลยพี่น้อง มาเนี่ย คนก็จะเข้าไปตรงนู้น นี่เห็นไหมก็จะมาดูตะวันตกดินกันเนี่ย แต่พอถ่ายแล้วก็ถ่ายตรงเนี้ยพี่น้องมันถ่ายทะเลเนาะ หลังจากดูทะเลก็มาดูดอกไม้นะพี่น้อง ดอกอะไรคะใครรู้จักบ้างก็บอกเด้อ แต่ว่าลกๆไงทุกต้นน่ะเนาะเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าดอกยังใหญ่จักดอกอะไร สวยงาม เอาตั้งเนี้ยนะ ใครรู้ว่าดอกอะไรก็บอกยายพรหนึ่งนะพี่น้อง สวัสดีค่ะแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ